ปลายข้าวหรือปลายข้าวหรือข้าวหักจากโรงสีนะคะ เราสามารถเอามาทดแทนมันเส้นในสูตรอาหารวัวได้ไหม แล้วก็ใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์วัตถุดิบกลุ่มปลายข้าวเนี่ยมันมีราคาแพงนะคะ ไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะเอาปลายข้าวมาทดแทนการใช้มันเส้นในสูตรนะคะ ว่าเรามีปลายข้าวหรือไอ้พวกข้าวหักจากโรงสีเนี่ยแล้วมันมีราคาถูกกว่ามันเส้น ก็สามารถที่จะเอามาทดแทนมันเส้นได้เลยนะคะ เพราะว่ากลุ่มวัตถุดิบ 2 ตัวนี้เป็นกลุ่มวัตถุดิบหลักที่มีองค์ประกอบหลักเป็นแป้งเหมือนกันเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานที่มันได้จากปลายข้าวเนี่ยมันมีคุณภาพมากกว่ามันเส้นซะด้วยซ้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาทดแทนมันเส้นได้เลยนะ โดยที่ไม่มีข้อจำกัด แต่ว่าอยากให้แนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ควรจะเปลี่ยนทันทีคำว่าทันทีคืออะไร สมมุติเราเคยใช้มันเส้นอยู่ 400 โลต่อตันอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เปลี่ยนตุ้มทีเดียวเป็นปลายข้าว 400 โลเนาะ เราอาจจะค่อยๆแทน ก็คือเพิ่มใส่เข้าไปทีละ 20-20% อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการปรับกระเพาะรูเมน